สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมโรจน์จาก Mirage นะครับ วันนี้ครับผมก็จะมีรถ Benz นะครับ W สองหนึ่งสาม นะครับ คันนี้น่าสนใจมากครับ มาติดตั้งระบบ Full System กับเราอีกแล้วครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าลำโพงที่เป็นลำโพงตรงรุ่นนะครับ ของเยอรมันนะครับสำหรับเบนซ์เนี่ยมาแรงจริงครับก็คือ Ground Zero ครับ เป็นลำโพง Ground Zero คู่หน้าคู่หลังครับ แล้วก็มีซับวูเฟอร์ครับซ้ายขวาครับแยกเลยครับ แล้วอย่าลืมนะครับว่า Ground Zero เนี่ยนะครับเป็นลำโพงที่นี่ครับ Made in Germany นะครับ แล้วผมชอบสโลแกนของมันมาก ๆ ครับ ลองดูครับ Respect the Music ครับ
Wow.
แล้วที่สำคัญครับ รถรุ่นนี้นะครับ นอกจากจะใช้ลำโพง Ground Zero แล้วเนี่ยก็ยังมี Power Amp ครับ เป็น Power Amp ตรงรุ่นของ Top Palette ด้วย แล้วที่สำคัญครับ คันนี้เนี่ยระบบมัลติมีเดียมันมาเป็นแบบธรรมดามาก คุณจะสามารถเล่นได้แค่พวก ยู เอส บี หรือ Bluetooth นะครับ คันนี้มาอัปเกรดครับ ใส่ระบบ Interface เอ วี เพื่อดู TV digital ครับ แล้วที่สำคัญครับสำหรับสาวก iPhone ครับ รถคันนี้นะครับ เราเพิ่มออปชัน Apple CarPlay ด้วยครับ ซึ่งเราสามารถจะทำให้ปลดระบบ แล้วก็ทำให้หน้าจอระบบเดิมเนี่ยเป็น Apple CarPlay ได้เลยนะครับ แล้วอันนี้ครับที่อยากให้ดูก่อนก็คือ ชุดนี้ ตัวนี้ก็คือ Power Amp นะครับ ที่เป็นตรงรุ่นนะครับ ข้างหลังเนี่ยมันมีที่เก็บอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมเป็นระบบปลั๊กโดยตรงเลยนะครับ เพื่อให้จะบอกว่ารถรุ่นนี้เนี่ย ถ้าใครดูรีวิวหลายครั้งเนี่ยรถ Benz E-Class นะครับ รุ่น Low Spec เนี่ยลำโพงเนี่ยมีมาแค่ ห้า ตัวในรถนะครับ เสียงกลางนะครับ แล้วก็วูฟเฟอร์ หก นิ้วที่ด้านตรงพักเท้าเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ตะแกรงเป็นสีดำนะครับ เรามาดูตรงนี้นี่ครับ ด้านหน้าครับลำโพงคันนี้เปลี่ยนเป็นลำโพง Ground Zero ที่ทุกท่านเห็นแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้คือลำโพงเดิมของรถนะครับ แกะออกมาแล้วผมจะให้ดูนะครับว่าปกติเนี่ยรุ่นที่เป็นตะแกรงดำมาแบบนี้นะครับ จะเป็นรุ่น low spec นะครับ ซึ่งพอผมเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเราสามารถใส่ฝาตะแกรงนะครับ เป็นเหมือน Burmester แต่คันนี้เนี่ยเราใช้ฝาตะแกรงของ Top Palette ใส่นะครับแล้วก็มี tweeter สามมิติครับ ที่ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของรถรุ่นนี้เลยนะครับ ส่วน tweeter ปกติเป็นนี้ครับ นี่ครับ tweeter เดิมนะครับ ส่วนของด้านหลังครับ ผมจะให้ดูรายละเอียดชัดเจนว่าถ้าเป็นรุ่นที่เป็นระบบเครื่องเสียงแบบ low spec มาเนี่ย ปกติตะแกรงเป็นสีดำนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นเรียบๆแบบนี้ครับ นี่ครับ ผมให้ดูครับ ของเดิมจะเป็นอย่างนี้นะครับ พอเราอัปเกรดระบบลำโพงคันนี้แล้วนะครับ เราเปลี่ยนฝาตะแกรง แล้วเรามีช่อง tweeter เรียบร้อย แล้วเราก็มีตัวเจาะนะครับ เจาะเห็นไหมฮะว่าจะพอดีรูเพะเลย เพื่อให้ฝัง tweeter ได้พอดี จริงๆด้านหลังอ่ะมีช่องอยู่แล้วนะครับ เพียงว่าตัวนี้จะถูกบังไว้อยู่ เราจะมีตัวเจาะนะครับที่เป็นไซส์โดยตรงของ tweeter รุ่นนี้ครับ แล้วฝังจบเรียบร้อยจะเป็นกลางแหลมออกมาครบแบบนี้ครับครับ แล้วผมจะบอกว่าในการติดตั้ง Interface เอ วี นะครับ ของเราเนี่ยนะครับเป็นระบบ PlugandPlay ซึ่งทุกท่านมามาดูได้ว่าก็ต้องยอมรับว่ามีการถอดคอนโซลกลางครับ แล้วก็เป็นปลั๊กตรงรุ่นเพียงแค่เสียบแบบนี้นะครับ ก็ใช้ช่างที่เชี่ยวชาญในการแกะรถเบนซ์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราทำมาเป็นเอาเป็นว่าเป็นพันคันแล้วดีกว่านะครับ ความมั่นใจตรงนี้เนี่ยเต็มร้อยแล้วก็ดูนี่ครับ จะให้มองว่ากล่อง interface เนี่ยเราก็จะซ่อนเข้าไปนี่ครับ จะเก็บเข้าไปตรงนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วพอเก็บเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะปิดประกบ คันนี้ยังมีระบบ Apple CarPlay เพราะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยหน้าจอเนี่ยไม่ใช่ตัว Full Spec นี่ครับ ลองดูครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เรือนไมล์นะครับ ยังไม่ใช่ Full Digital นะครับ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันของระบบจอระบบเครื่องเสียงนะครับ ก็จะมาแบบ low option นิดนึง เพราะฉะนั้นคันนี้ก็เลยจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นทั้งระบบเสียงนะครับ ระบบมัลติมีเดีย แล้วก็ใส่ Apple CarPlay ซึ่งเราสามารถจะ coding ครับให้ระบบเครื่องตัวนี้นะครับมี Apple CarPlay ได้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูครับว่าตอนเสร็จนะครับ เราจะมารีวิวให้ดูลูกเล่นทั้งหมดเลย อ่านี่ครับ ผมก็อยู่ในรถเบนซ์คันนี้ แล้วอย่างที่บอกครับ คันนี้ก็เป็นหน้าจอที่อ่าตัวนี้ไซส์ใหญ่แล้วนะครับ แต่ว่าตรงนี้หน้าปัดยังเป็นเข็มใหม่อยู่นะครับ ซึ่งไม่ใช่เป็น Full Digital นะครับ แต่อันนึงให้ดูครับ Tweeter สามมิตินะครับ ผมดับเครื่องนะครับแล้วนี่ครับ มันก็จะหมุนออกมานะครับ แล้วอันนึงครับ ผมอยากจะให้ฟังเสียงเพลงนะครับ นิดหนึ่งว่าหลังจากที่เปลี่ยนชุดลำโพง Ground Zero ไปแล้วเนี่ยเสียงเป็นยังไงนะครับ
朋友越来越多，但是寂寞并不因此而少一点。屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。窗外车水马龙，寂寞
ก็ต้องบอกว่า
并不代表空虚。
ชุดเครื่องเสียง
在某些时候，
Ground Zero ชุดนี้ครับก็ไม่มีผิดหวังครับเสียงที่ให้ฟังนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคลิปเนี่ยเราให้ดูกันแล้วนะครับ
避免不了的寂寞，可以让自己赤裸裸的面对自己。想一想，
ติดไปปุ๊บเนี่ยคุณภาพเสียงในรถเปลี่ยนไปแน่นอนนะครับอันนี้การันตี
我曾经获得了什么，失去了什么，正在追求什么。
นะครับเรามาดู option ที่เหลือต่อดีกว่าครับ
而答案，往往是在朋友离了之后，
อันนี้ครับก็คือเราใส่ระบบ CarPlay ไปเรียบร้อยครับแล้วเราก็สามารถจะต่อกับ iPhone นะครับนี่ครับผมวาง iPhone ไว้นะครับ
在开怀畅叙之间，无印的有清晰，而心情也往往在朋友走了之后，才莫名的安定下来。
เราไปดูครับ option CarPlay ตึ๊บเข้ามานี่ครับ
大家都忙吧，连彼此真诚的相互关怀一下，
เราก็สามารถฟังเพลงออนไลน์จาก JOOX ก็ได้นะครับ
也要称呼。也许
นี่ครับเปลี่ยนเป็นการฟังจาก JOOX นะครับ
这就是我们共同的悲哀吧。
นี่ฮะอ่าแล้วอีกอันหนึ่งครับ Google Map ครับสาวก iPhone ใครที่ใช้ iPhone อยู่น่าจะชอบนะครับแต่พอดีผมเป็นขา Android มาดู Google ครับอันนี้ครับ Google Map นะครับ ออปชันก็ครบครับไม่แพ้ Android ครับเราลองดูครับค้นหาด้วยเสียงก็ได้ครับเมกะบางนาเห็นไหมฮะว่าก็นำทางไปเมกะบางนาได้เลย
อีกสามร้อยเมตร กลับรถ
ฟังเพลงไปด้วยครับแล้วก็ Google Map ไปด้วยได้เลยครับอันนี้ก็คือ Apple CarPlay นะครับซึ่งหลายๆท่านที่ใช้รถอยู่นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยใช้ได้เลยทีเดียวแต่เรามาดูอีกอันหนึ่งครับคันนี้เนี่ยก็ยังใส่ระบบ เอ วี Interface ที่ดูทีวีได้ด้วยนะครับเราเพียงแค่กดปุ่มนี้นะครับแช่ไว้นะครับหน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็นทีวีดิจิตอลเรียบร้อย
โม้ไง
นี่ครับ
นี่เขาจะไปก็เรื่องของเขา
เปลี่ยนช่องครับทางนี้ เลือกช่องต่างๆได้เลย
ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ดื่มง่าย นกดื่มทุกวันค่ะ
ก็ถือว่าครบเครื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเสียงครับ ที่จัดเต็มระบบ Apple CarPlay แล้วก็ TV digital ครับ ใครที่ใช้รถ Benz E-Class แบบนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าดูคลิปนี้แล้วเนี่ยน่าจะเป็นการตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ครับทุกท่านครับ แล้วนี่ก็คือระบบภาพและเสียงความบันเทิงในรถนะครับ ซึ่งเราเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญในรถเบนซ์นะครับ รวมถึงรถยุโรปแทบทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ใครที่ชอบความบันเทิงในรถแบบนี้ครับ ทั้งภาพและเสียงครับ ก็สนใจสอบถามมาได้ครับที่ Mirage Audio นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ ใครที่ใช้รถเบนซ์รุ่นนี้อยู่นะครับ น่าจะมีคำตอบแล้วก็เป็นรูปแบบที่ท่านเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นเสียงภาพ Apple CarPlay TV digital นะครับ ก็สนใจก็ติดต่อมาได้ครับที่ Mirage Audio นะครับ วันนี้ผมก็ขอขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ